โรมะเส
โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงกล้าว
อันธมยังสังฆาภิตุติงกโรมะเส
โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นไป ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ญาติทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้